บทสวด ชินบัญชร ของสมเด็จโต บทชินบัญชร ฉบับเต็ม สิบเก้า คาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนาคา ปรังคมะ สมานุภาโว สัพพสัตตวโหหโตต มหิสมะนะโพ ชินะปัญจรวรัง มหาปัทมัง ปะรมทุญยแรง อภิคันตวา ปฏิพัทธ์ ปริสุทธิ์ สมปริสุทธโธ อภิปาลายันตุ สทาชยมังคลัง ภวันตุเต พุทธัง ชินามนุปคตัง ธัมมังจะ โลกนาถัง สังฆังจะ ชินะสังฆัง อภิปาลายันตุ สัพพทา รัตติทิวสะ อัตโน รักขการเหระหิ จตถาคเต ชินะปัญจรวเร จะ อภิรักขิตภาวสเน จะ ทิวสัง จารติง จะ อหารัง จะจตุทิสัง ปกาสยัง ชินะพยชลัง อภิปาลายันตุ มังสทา สัพพทา จะจตุโรทิสา ปริตนัง ชินะปัญจรวรัง อภิปาลายันตุ มัง อนุตตรัง ชยมังคลัง ปริตมันจะ มหิทธิกัง ชินะปัญจรวรัง อหัง วันทามิ สัพพทาสทา ปะรมทุญญมังคลัง ชินะปัญจรมังคตัง ปริตมันจะ รักขกัง อหังวันทามิ สัพพทา สุปฏิพัทธ์ ตถาคตา ชินะปัญจรมังคตัง อหังวันทามิ สัพพทา ปะระมะทุญญมังคลัง สุปฏิพัทธ์ ตถาคตา ชินะปัญจรมังคตัง ปริตมันจะ รักขกัง สุปฏิพัทธ์ ตถาคตา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพทา จจตุโรทิสา ปริตนัง ชินะปัญจรวรัง อภิปาลยันตุ มัง อนุตตรัง ชยมังคลัง ปริตมันจะ มหิทธิกัง ชินะปัญจรวรัง อหัง วันทามิ สัพพทาสทา ปะระมะทุญญมังคลัง อภิปาลยันตุ มังสัพพทา ชยมังคลัง อนุตตรัง ชินะปัญจรวรัง มหิทธิกัง อภิปาลยันตุ สัพพทา บทสวด ชินบัญชร ของสมเด็จโต บทชินบัญชร ฉบับเต็มสิบเก้าคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนาคา ปรังคมะ สมานุภาโว สัพพสัตตวโหหโตต มหิสมะนะโพ ชินะปัญจรวรัง มหาปัทมัง ปะระมะทุญยแรง อภิคันตวา ปฏิพัทธ์ ปริสุทธิ์ สมปริสุทธโธ อภิปาลยันตุ สทาชยมังคลัง ภวันตุเต พุทธัง ชินามานุปคตัง ธัมมังจะ โลกนาถัง สังฆังจะ ชีนาสังฆัง อภิปาลยันตุ สัพพทา รัตติทิวสะ อัตโน รักขการเหระหิ จตถาคเต ชินะปัญจรวเร จะ อภิรักขิตภาวสเน จะ ทิวาสัง จารติง จะ อหารัง จะจตุทิสัง ปกาสยัง ชินะพยชลัง อภิปาลายันตุ มังสทา สัพพทา จะจตุโรทิสา ปริตนัง ชินะปัญจรวรัง อภิปาลายันตุ มัง อนุตตรัง ชยมังคลัง ปริตมันจะ มหิทธิกัง ชินะปัญจรวรัง อหัง วันทามิ สัพพทาสทา ปะรมทุญญมังคลัง ชินะปัญจรมังคตัง ปริตมันจะ รักขกัง อหังวันทามิ สัพพทา สุปฏิพัทธ์ ตถาคตา ชินะปัญจรมังคตัง อหังวันทามิ สัพพทา ปะรมทุญญมังคลัง สุปฏิพัทธ์ ตถาคตา ชินะปัญจรมังคตัง ปริตมันจะ รักขกัง สุปฏิพัทธ์ ตถาคตา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพทา จะจตุโรทิสา ปริตนัง ชินะปัญจรวรัง อภิปาลายันตุ มัง อนุตตรัง ชยมังคลัง ปริตมันจะ มหิทธิกัง ชินะปัญจรวรัง อหัง วันทามิ สัพพทาสทา ปะรมทุญญมังคลัง อภิปาลายันตุ มังสัพพทา ชยมังคลัง อนุตตรัง ชินะปัญจรวรัง มหิทธิกัง อภิปาลายันตุ สัพพทา